สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่มาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ก็ ขออธิบายสั้นๆก็คือ เกมดีกับคุณที่ผมทำคอนเทนต์เนี้ยก็จะเป็น จริงๆจะมีทั้งหมด 4 ซีซั่นซีซั่นก็แบ่งตามจากเงิน 4 ด้านนะครับ E S B I นะครับ สำหรับซีซั่นแรกนี้ซีซั่น E ก็เป็น เกี่ยวกับการทำเกษตร แล้วก็นำเงินมาแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ ก็ส่วนแรกก็จะ 10% ก็จะไปเป็นแบบแบ่งปัน อาจจะทำบุญหรือบริจาคหรืออาจจะ เอาไปช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 20% ก็จะเอามาออม ออมก็จะออมในรูปแบบต่างๆครับก็อาจจะมีทั้งเงินสดหรือซื้อสลากนะครับ ก็มีตอนที่ผ่านมาก็มีตัวอย่างให้ดูบ้างแล้ว แล้วก็ส่วนที่3ครับ ลงทุนนะครับ ก็จะแบ่งมา 30% ก็จะเอามาซื้อหุ้นซื้อกองทุนนะครับ ก็จะมีตัวอย่างตามคลิปที่ผ่านๆมาครับ ก็จะมีแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่มือใหม่ให้ได้ติดตามแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ 4 ส่วนสุดท้ายก็ส่วนที่ 4 ส่วนสุดท้ายก็จะ 40% ก็จะเก็บไว้ไปพัฒนาในด่านต่อๆไปครับสำหรับตอนนี้ก็เพิ่งดำเนิน เกมมาได้แค่ด่านแรกนะครับ ยังไม่ผ่านก็ใกล้ผ่านแล้ว ก็ด่านนี้เล่นไปเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ 6 แล้วนะครับ ก็มีปลูกผักเล็กๆน้อยๆก็ จังหวะที่ไม่ค่อยได้ว่างเก็บก็มีก็ให้แฟนเก็บแทนนะครับ โอเคครับ ก็ไปฟัง เนื้อหาอย่างอื่นต่อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาคลิปเกี่ยวกับลงทุนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเทคนิควิธีการ แนะนำนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเป็นการ balance พอร์ตนั่นก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้พอร์ตของเรามีมูลค่าเพิ่ม เพราะเราจะได้มีโอกาสขายเมื่อตอนตลาดขึ้นไปสูงๆ แล้วก็มีโอกาสซื้อเพิ่มมากขึ้น ตอนที่ตลาดเกิดวิกฤตก็คือนำเงินออมมาซื้อก่อน แล้วเดี๋ยวพอตลาดขึ้นไปเยอะๆที่พอร์ตเราบวกเยอะเราก็ค่อยไปขายคืนเก็บไว้ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญนะครับ นั่นคือการ DCA นะครับ DCA ก็ย่อมาจาก Dollar Cost Average Average นี่บางคนก็คุ้นๆนะครับมันก็ใช่นะครับ แปลว่าเฉลี่ย ถ้าแปลแบบให้เข้าใจง่ายๆ คือ การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยนั่นเอง ก็คือซื้อทุกราคาเลย ซื้อเป็นประจำ ซื้อทุกสิ้นเดือน แต่เราก็ต้องซื้อใน อัตราที่มันคงที่เพิ่มได้แต่ลดก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่สมควร ยกตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะ DCA ทุกเดือน เดือนละ1,000 บาท ก็จะทำการซื้อทุกสิ้นเดือนเลยโดยไม่สนใจที่ราคาเลยว่าตอนนั้นจะราคาเท่าไหร่ สำหรับข้อดีนะครับข้อดีของ DCA คือช่วยตัดอารมณ์เกี่ยวกับราคาออกเช่น ตอนหุ้นลงกลัวจะขาดทุนกลัวหุ้นจะลงอีก สมมุติหุ้นปกติ10 บาทใช่ไหมครับพอตอนเราจะซื้อลงก็เหลือ9 บาทเราอาจจะรออีกหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันอาจจะ8 บาท แล้วสุดท้ายมันก็อาจจะไม่ลงมันก็ดีดกลับไปเป็น10 บาท11 บาทก็ทำให้เราขาดโอกาสที่จะซื้อ หรือตอนที่หุ้นขึ้นนะครับจากสมมุติ10 บาทขึ้นมาเป็น12 บาท เราจะซื้อไปเราก็กลัวซื้อไปจะติดดอยไหมมันจะลงต่อไหมก็คือถ้าเกิดเราใช้ DCA เนี่ยก็คือซื้อซะเลยครับไม่เกี่ยงราคา ข้อดีต่อไปก็คือช่วยสร้างวินัยในการลงทุนครับก็คือมีโอกาสได้ ลงทุนแบบสม่ำเสมอบางคนถ้าพลาดจากโอกาสนั้นไปก็ อาจจะไม่กล้าซื้ออีก ถ้าสมมติซื้อในตอนราคาหุ้นแพงแล้วมันลงมาเงี้ย เราก็จะไม่กล้าซื้อกลัวติดดอยหรือซื้อตอนหุ้นกำลังขาลงซื้อไปแล้วหุ้นก็ลงลงลงเราก็ไม่กล้าซื้ออีกก็เนี่ยครับถ้าเกิดเรา ใช้วิธีการ DCA ก็คือซื้อทุกราคาไปเลย ก็คือช่วยการสร้างวินัยในการลงทุนนั่นเองครับเป็นประจำได้ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ ถ้าเป็นหุ้นรายตัวนะครับต้องพอคาดการณ์ได้ว่าอนาคตจะเจริญเติบโตได้ดีไหม ยกตัวอย่างสมมุติถ้าเราซื้อหุ้น พลังงาน สมมุตินะครับ เป็นน้ำมันแล้วทีนี้เราคาดการณ์ว่าอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยรถพลังงานไฟฟ้าจะ เข้ามา ทำให้น้ำมันอาจจะไม่เติบโตเท่าที่ควรหรืออาจจะมีการ ใช้กันน้อยลง แบบนี้ก็ไม่สมควรที่จะ DCA ครับเพราะมันจะเป็นช่วงขาลงเทรนขาลง อะไรแบบนี้ครับลองไปหาดูว่า เราชอบหุ้นอะไรและคิดว่า5 ปี 10 ปีข้างหน้าอะไรมันจะเติบโตขึ้นได้อีก แต่ถ้าคิดไม่ออกนะครับหรือไม่มีความรู้ความชำนาญก็ง่ายๆครับเราก็ไป DCA ในกองทุนนะครับ ข้อควรระวังที่2ก็คือต้องลงทุนสม่ำเสมอเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับก็คือสร้างวินัยครับมัวไปซื้อสุดท้ายใช้อารมณ์ตัดสินใจก็ไม่ได้ลงทุนสักทีนะครับ ข้อควรที่3ข้อควรสุดท้ายก็คือควรเป็นเงินเย็นนะครับอดทนรอได้ในจังหวะที่เกิดวิกฤตสมมุติเรา DCA ไปแต่เป็นขาลงก็จริงช่วงเกิดวิกฤตแบบโควิดที่ผ่านมาเราซื้อเดือนละพัน เดือนละพันพัน ทีนี้จังหวะที่เราตกงานหรือ สภาพเงินขาดสภาพคล่องขึ้นมาเราหันซ้ายหันขวา ไม่รู้เอาเงินจากไหนไปขายกองทุนซึ่งแน่นอนตอนนั้นถ้าเป็นขาลง มูลค่ามันน่าจะลดลงเราซื้อไปแบบสมมุติ5 เดือน 5,000 มันอาจจะลงเหลือ 3,000 เงี้ยก็ทำให้เราขาดทุนตรงนั้นได้นะครับแทนที่เราจะ เก็บเงินไว้ก่อนถึงไม่ได้ซื้อเพิ่มก็รอให้มันขึ้นมาก็ยังดีนะครับ โอเคครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ ผมก็ลงทุนในกองทุนจีนกับกองทุนอเมริกา ซึ่งผมก็คาดการณ์ว่า2ประเทศนี้2กองทุนนี้น่าจะเจริญเติบโตได้ดีใน5ปี10ปีข้างหน้าครับเพราะเขามี หุ้นเทคโนโลยี ไม่ใช่ที่ผมไม่ลงทุนใน ของหุ้นไทยไม่ใช่เพราะผมไม่ได้รักประเทศไทยครับแต่เนื่องจากประเทศไทยไม่มีหุ้นแบบเทคโนโลยีแบบ ที่ล้ำสมัยนะครับแบบอเมริกาก็มี Facebook Tesla ซึ่งเราก็ซื้อได้ครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะซื้อได้ขั้นต่ำตั้งแต่500บาทนะครับ500บาทแล้วก็มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของ Tesla แล้วนะครับ อย่างกองทุนจีนก็มี บริษัท Tencent หรือ Alibaba นะครับก็หวังว่าคงเคยได้ยิน Tencent ที่ทำถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมี WeChat แล้วก็มีเกม ROV หรือไงเนี่ยครับ ก็แค่500บาท 1,000 บาทก็แทนที่จะไปซื้ออย่างอื่น ก็เราก็ได้สามารถเป็นเจ้าของใน มีสิทธิ์ร่วมเป็นเจ้าของในบริษัทใหญ่ๆนะครับ โอเคครับสำหรับเดือนนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือติชมก็คอมเมนต์ สอบถามกันเข้ามาได้ครับถ้าอันไหนผมไม่สามารถตอบได้จะไปหา ช่วยหา แหล่งข้อมูลมาช่วยตอบอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ